สวัสดีครับ พบกับผม Khun Nammon ในเกม Curse part ที่สามแล้วมั้ง ก็หลังจากปราบผีแมรี่ไปตอนนี้ประตูชั้นสองก็ได้เปิดขึ้นแล้ว ผมว่านะมันไม่ได้มีแค่ผีแมรี่แค่ตัวเดียวหรอก มันยังมีลูกกับเมียเมียมันอีกใช่ไหม และไหนจะผัวมันอีก โอเค ตอนนี้ชั้นสองเปิดแล้ว เข้าเลย โอเค ตอนนี้เราอยู่ชั้นสองแล้ว อืม โอเค เดินไปที่ main hall อ้าว ประตูปิด แล้วก็ได้ยินเสียงหัวเราะด้วย คือเหมือนตอนนี้ ผีแมรี่ได้รับการปลดปล่อยแล้วนะ ทุกอย่างน่าจะง่ายขึ้น เออ เหมือนกับว่า ไม่น่าจะมีแค่ผีแมรี่อ่ะ น่าจะมี คนทำอะไรสักอย่าง น่าจะมีผีอีกตัวหนึ่ง อะไรประมาณนี้ ตัวเอกก็บ่นประมาณว่านี่ฉันเจออะไรอยู่เนี่ย นั่นไง มันอยู่นั่นน่ะ ไอ้เชี่ย มันมีอีกตัวนึงว่ะ ใครวะ ลูกเหรอ หรือเมีย โอเค เอ่อ ตู้เลื่อนไปตำแหน่งใหม่และดูเหมือนมีบางอย่างคานอยู่เหรอ โอเค ก็เมื่อกี้มันมีตัวคานอยู่อะ ตรงนั้นมีประตูด้วยอะ เอ่อ มีบางอย่างคืบคานมา เสียงมันอลาวไปทั่วเลย นี่น่าจะเป็นเตียงที่เอ็ดการ์ใช้ แขกเอ็ด เขาเรียกว่าไง เป็นเตียงที่แขก แขกของเอ็ดการ์มานอนพักอะไรประมาณนี้ โอเค ตอนนี้เราได้เจอทีมสำรวจไปแค่สองคนนะ คือคริสกับทาชานะ ดูเหมือนว่าที่นี่จะมีเนื้อเรื่องให้เราได้อ่าน โอเค จัดไป วันที่หนึ่ง สิบโมงเช้าเหรอ มิคาเอลถูกมอบหน้าที่ให้บันทึกทุกอย่างเกี่ยวกับบ้านหลังนี้ เพราะเขาเป็นคนเดียวที่มีความรู้ทางเทคโนโลยี มากที่สุด ดูเหมือนว่าสาวๆไม่เข้าใจเลยว่าอุปกรณ์ของฉันมันเจ๋งแค่ไหน โทรศัพท์ของเราถูกตัดใช้งานไม่ได้ มีไม่มีคนบอกอะไรฉันเลยว่าฉันต้องมาติดอยู่ที่นี่ มีใบหน้าหญิงสาวน่ากลัวบนกระจก ในห้องน้ำชั้นสองและ ติด และเราติดอยู่ที่นี่ดูเหมือนว่ามิคาเอลจะมีความรู้สึกดีๆเกี่ยวกับทาชานะ มิคาเอลน่าจะแอบชอบทาชาหรือเปล่า โอเค ทาชาคือคนที่ตายในห้องครัวครับ เป็นทีมสำรวจอีกคนหนึ่ง โอเค ดูเหมือนว่าไม่มีอะไรแล้วเราต้องเดินต่อไปนะ ประตูอีกด้านหนึ่ง เปิดเลย โอเค ก็เป็นอีกห้องพักหนึ่งใช่ไหม อ้าว ใครวะ อ๋อ มิคาเอล นี่คือที่ที่ เหมือนมันบ่นประมาณว่านี่คือที่ที่นางฟ้าปรากฏตัวต่อหน้าฉัน อะไรสักอย่าง Angel เหมือนกับว่าพูดถึงหีบใบนี้ด้วยมั้ง เขาพูดอะไรสักอย่างเกี่ยวกับนางฟ้า โอเค เอกสาร อยากรู้เอกสาร นี่น่าจะเป็นทีมสำรวจอีกคนหนึ่งก็คือมิคาเอลไง โอเค เปิดเลย โอเค เสียงซาวด์แท็กจะบิ้วไปไหนวะเนี่ย เหมือนว่ามิคาเอลเจอ เขาเรียกว่าไงนะ มิคาเอล จะได้ยินเสียงประหลาดอย่างที่ฉันได้ยิน อะไรประมาณนี้ นี่ไง มิคาเอลได้ยินเสียงประหลาดอย่างที่ฉันได้ยิน และดูเหมือนว่าเขาได้เจอกับผีอีฟ คือผีภรรยานะของเจ้าของบ้าน อะไรเสียงหัวเราะ
She showed me, showed me all his secrets.
เธอโชว์ทุกอย่างให้ฉันดู ความลับทุกอย่างของเอ็ดการ์เหรอให้ฉันดูอ่ะ โอเค นี่น่าจะเป็นรูปครอบครัวปะ เอ็ดการ์ อีฟ แล้วก็ลูกๆของเขา ไปไหนอ่ะ มันมีเสียงมันบอกให้ผมเช็คกล่องดูหรือยัง เชียมีเสียงเด็กด้วย กูไม่อยากเช็คเลยไปดีกว่า ผมว่าถ้าเราเปิดกล่องเราอาจจะเจอ jump scare ก็ได้นะ งั้นเราจะไม่เช็คเราจะไปเลยแล้วกัน บ้านหลังนี้นี่มีห้องลับด้วยเหรอ เหมือนเป็นประตูแบบเชื่อมอีกห้องหนึ่งปะ โอ้โห แมงมุมเพียบเลย ใครเกลียดที่แคบน่าจะไม่ชอบอ่ะ <laughs> โอเค ถ้าฉันติดอยู่ในเนี้ยคงไม่ดีแน่ๆ ระวังโดนแมงมุมกัดนะ ระวังจะได้เป็นสไปเดอร์แมนนะ <laughs> เสียงมันระทึกขึ้นด้วยเนี่ย ผมว่าโมเดลผีของอีฟเนี่ยน่าจะเปลี่ยนไปด้วยมั้ง ขนาดโมเดลผีของแมรี่ยังเปลี่ยนเลย โห ต้องเปิดไฟว่ะ มืด โอเค โอเค นี่ดูเหมือนน่าจะเป็น master เขาเรียกว่าห้อง master เหรอ โอเค ดูเหมือนว่าเราจะเจอกับผีของอีฟแน่ๆเลยนะ โอเค ดูเหมือนว่าตัวเอกจะใช้กระดาน อุยจ้ายในการคุยกับมิคาเอลนะ นั่นไง ไอ้เชี่ย โว้ว อีฟผีจูออน ไอ้เชี่ยแม่ง <laughs> คานเป็นจูออนเลย โอเคมา น่ากลัวผีแมรี่คงจะเป็นผีอีฟนี่แหละมั้งเนี่ย โอเค ก็ขอคุยกับวิญญาณของมิคาเอล เดียโลเหรอ มิคาเอลเดียโล สวัสดีมิคาเอล โอเค เราสามารถถามได้ว่าอีฟตายยังไง อะไรวะ she free or my อะไรที่อย่างอ่ะแปลว่าอะไรไม่รู้อ่ะ แล้วนายตายยังไง มันใช้ศัพท์อะไรไม่รู้ผมแปลไม่ออกอ่ะ Beautiful ตายอย่างสวยงาม อีฟฆ่านายหรือเปล่า โหรีบตอบเลยว่าไม่เอ้า อีฟไม่ได้ฆ่าแล้วมันตายยังไงของมันวะ นางฟ้ารักฉัน นางฟ้าที่มันพูดถึงคืออีฟใช่ไหมเนี่ย มึงแอบมีความสัมพันธ์กับ เมียของเจ้าของบ้านหรือเปล่าเนี่ย โอเคดูเหมือนว่าการที่เราถามมิคาเอลเนี่ยเราจะไม่ได้เรื่องอะไรเลยนะ โอเค โอเค นี่ไงกระดาษ โอเคแปลกันยาวๆเลย ดูเหมือนว่าผีอีฟวิญญาณของอีฟเนี่ยจะมาหาฉันนะ แล้วแสดงให้เห็นเหตุการณ์การฆ่าตัวตายให้ดูเธอนั่งอยู่ข้างๆฉัน ฉันจ้องหน้า ฉันจ้องหน้าฉันจ้องหน้าเธอเหรอเธอจ้องหน้าฉันด้วยสายตาที่งดงามฉันคิดว่าเธอชอบฉัน นะก่อนที่เธอจะไป เขาเรียกว่าไงนะแสดงให้เห็นถึงกุญแจ ห้องนอนชั้นที่สองอยู่ที่ไหน ฉันเลยวางแผนสำรวจให้มากขึ้นก่อนที่คริสจะทำพิธี ผีถ้วยแก้ว เออวิญญาณทั้งหลายที่ฉัน วิญญาณทั้งหลายที่ถูกฆ่าตายบนเตียงของพวกเขาเอ็ดการ์ออกล่าเหมือนสัตว์ป่า ฉันเล่าทุกอย่างเกี่ยวกับ ฉันเล่าทุกอย่างเกี่ยวกับอีฟให้ทุกคนฟังแต่ไม่มีใครเชื่อฉันเลยทาชามาขอให้ฉัน ขอให้ช่วยพูดกับคีธไม่ให้เล่นกระดานผีถ้วยแก้ว มันเป็นอย่างที่อีฟบอกจริงด้วยว่าเธอจะมาขอร้องฉัน เออโอ้โหมันคำหยาบมากเลยน่ะอีเลวอีบ้าอีกา อ่าอีกาลีอะไรประมาณนี้คือมันแปลอย่างนี้จริงนะ ดูเหมือนว่าอีฟจะพูดถึงมีดพิเศษบางอย่าง เออ โอเคมีดพิเศษบางอย่าง dagger เหรอ นี่มันบ้าไปแล้ว นี่ไง เขามีความสัมพันธ์กับผีอีฟเหรอ มันเป็นไปได้ยังไงนะ ถ้าอีฟไม่ได้ฆ่ามิคาเอล โอเค เธอมาแล้ว เอาเชี่ย นางฟ้าของฉันมาแล้ว เอาอีฟจะมาเหรอไอสัตว์ ชิบหายละ มาทางไหนวะเนี่ย โอเค ฟังเสียงให้ดีเลย ชิบหายมาทีไรกูตื่นเต้นทุกทีเลย อีฟ coming
Let me show you something.
โอ้โห โอ้โหขนลุกจริง อีฟแม่งน่ากลัวแมรี่กะ แม่งคานอ่ะ คิดดูดิอีฟอ่ะ โหตื่นเต้นจริง ขนลุกด้วยอ่ะตอนมันมา น่ากลัวแมรี่อีก แล้วโมเดลก็เปลี่ยนไปด้วยนะ โอเค ดูเหมือนว่าฉันต้องเช็ครูปภาพแถวนี้ซะหน่อย โอเค นี่ใครอ่ะ ฉันไม่คิดว่านี่คือเอ็ดการ์นะ โอเค ฉันอยากรู้จริงเลยว่านี่คือใคร โว้ว รูปภาพเห็นไหมเมื่อกี้ รูปภาพแม่งเป็นหน้ากะโหลกขึ้นมา อันนี้ก็เป็นภาพคฤหาสน์ปะ โอเค รูปภาพมีไอ้นี่ออกมาด้วยเหรอ เขาเรียกว่านะ แมลงวัน นี่หรือเปล่าเอ็ดการ์ โหไว้หนวด เราไว้หนวดแบบเดียวกันเป๊ะเลยนะเอ็ดการ์ โอเค เราสามารถใช้เซนส์เราอ่านได้ด้วยเหรอ โอเค ไม่โดน jump scare ใช่ไหม
This manor protects itself. And it protects its occupants.
เหมือนตัวละครเราบ่นว่าหน้าตาแบบนี้มันจะมีลมหืนบ้างไหมวะ หน้าตาถมึงทึงแบบนี้ แล้วก็รู้สึกตัวเอกก็บ่นว่ารู้สึกถึงพลังงานบางอย่างอะไรประมาณนี้ เออคฤหาสน์หลังเนี้ยมันปกป้องบริวาร มันปกป้องตัวมันเองแล้วก็บริวารของพวกมันด้วยอะไรประมาณนี้ นี่น่าจะเป็นคำเตือนปะ เหมือนเอ็ดการ์จะไม่พอใจที่เราไปปลดปล่อยแมรี่อ่ะ จากการควบคุม อีฟแม่งคานไปทั่วเลย โห นี่น่าจะเป็นอีฟป่ะ ก็สวยอยู่นะ เออ อีฟสวยอยู่นะเนี่ย มิน่าไอ้มิไอ้มิคาเอลถึงได้หลงไหลจังเลย <laughs> มิคาเอลนายพูดถูก อีฟสวยจริงๆ ถ้าเป็นเวอร์ชั่นเก่าอีฟมันจะอีกแบบนึงนะ มันไม่ได้โมเดลแบบเนี้ย แต่โมเดลใหม่ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ สวย ไม่อยากอ่าน ไม่อยากใช้เลย โอเค ผมจะไม่ยุ่งกับรูปภาพอีฟแล้วกัน กลัวไปยุ่งรูปภาพกับอีฟ เอ้ย เขาเรียกว่าไง กลัวไปยุ่งรูปภาพอีฟแล้วเดี๋ยวแม่งมา เหมือนกับที่เราไปยุ่งกับแม่ เขาเรียกไง กระจกของแมรี่หรืออะไรเกี่ยวกับแมรี่ทุกอย่างแม่งมาเลย โอเค นี่น่าจะเป็น Another Master Suite อะ ห้องนอนหลักอีกห้องนอนหนึ่ง โอเค ให้เราหาอะไรอะ เหมือนจะเป็นโน้ตอีกหนึ่งแผ่นป่ะ มีรอยเลือดด้วย เออ ฉันเนี่ยได้ ฉันบอกได้เลยว่าพิธีกรรมนั้นมันคือฝันร้าย เออ วิญญาณของแมรี่หลอกหลอนตามทางเดินและ เธอจะฆ่าทุกคนเหรอ ฉันหนีมากับทาชา ทาชาขออยู่กับฉันแต่ฉันไม่ยอมให้อยู่ด้วย ฉันได้ยินเสียง ของเธอร้องจากชั้นล่าง ฉันไม่น่าปล่อยเธอไปจากไปอย่างนั้นเลย ฉันอยากกลับไปหาทาชาแต่ผีอีฟก็ เรียกฉันไว้ ช่วงเวลาตีสามสิบห้าอีฟมาหาฉัน ทำทุกอย่างให้ฉันเห็นหีบของเล่นคือที่ที่เธอซ่อนลูกของเธอเอาไว้ เธออยากจะแสดงทุกอย่างให้ฉัน ให้ฉันได้เห็นเหรอ แล้วก็ได้ และฉันก็เหมือนกับว่าฉันรับไม่ไหวแล้ว แม้ฉันจะปิดตาฉันก็ยังเห็นภาพอยู่ ดวงตาของฉันคือปัญหา ฉันเลย ควักลูกตาตัวเองเหรอ ทิ้งเลย ถึงแม้ ถึงแม้มิคาเอลจะ เขาเรียกไง มิคาเอล นายทิ้งทาจ้าให้แมรี่ ไม่ดิ คือมิคาเอลมันควักลูกตาถูกไหม เออ ควักลูกตาตัวเอง เพราะว่ามันเห็นภาพที่อีฟแสดงให้ดูอะไรประมาณนี้ นี่ไง มิคาเอลทิ้งให้ทาชา ทิ้งทาชาไว้ให้แมรี่ฆ่าอยู่ข้างล่างอะไรประมาณนี้ นี่น่าจะเป็นเหตุการณ์ของมิคาเอลว่าจกลูกตาตัวเอง โอ้ มิคาเอล ว้าว มีดมาจากไหนวะ ฉันต้องรีบ ออกไปจากหัวฉันจะอีฟ เหมือนอีฟพยายามเข้ามาสิงในสมองแล้ววะ อะไรอะ อีฟมาอีกแล้วเหรอ ชิบหายละ ไอเชี่ยมาอีกแล้วเหรอ มาทางไหนวะเนี่ย
Such beautiful things to see.
ว้าว กดเมาส์ กดเมาส์ขวาไม่ทันเลย ตกใจอีฟ โมเดลมันเปลี่ยนจริงด้วยครับ โมเดลผีอีฟอะ โอเค มาเอากันใหม่
Beautiful things to see.
โอเค น่าจะจบเรื่องละ มีดนี่คงใช้กับพิธีกรรมเหรอ นี่ไงเหมือนกับว่าแมรี่กับมิคาเอลก็พูดถึงมีดนี้นะ ดูเหมือนมีดนั่นมันจะโบราณ มันเหมือนมีดโบราณนะ ดูเหมือนมีดจะโบราณและไม่มีสนิม แล้วก็มีพลังงานสูงมาก เราสามารถ read the dagger ได้นะ กับ take it take the dagger เราจะเอามีดไปด้วยแล้วกัน โอเค กุญแจ โอเค มีโทรศัพท์โทรเข้ามาว่ะ
I will show you what in the cellar.
ฉันจะโทรทุกอย่างให้นายได้เห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้น ก็ได้อีฟ ฉันจะไปหาเธอ โอเค น่าจะเป็นห้องใต้ดินปะวะ น่าจะใช่แหละ มันคือไอ้ห้องที่เราเจอศพอะ กล่องของเล่นเหรอ กล่องของเล่นมาไงวะ ว้าว เหมือนอีฟจะมาล้อเล่นกับเราอยู่นะ <laughs> โอเค ตัดภาพมาที่ประตูต้นเรื่องใน part ที่สองนะ โอเค ผมขอจบ part สามไว้ที่ตรงนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยว part สี่เรามาต่อกัน สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย